มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เราคงต้องหยุดอ่ะ
คุณไม่ได้รับอนุญาตให้หยุดเรือนะชิป
ผมบอกว่าผมมองทางไม่เห็นผู้กองผมต้องหยุดเรือเดี๋ยวนี้ผมเอาชีวิตลูกเรือไปเสี่ยงไม่ได้
ฉันคุมที่นี่อยู่ให้ตายสิทำตามที่ฉันสั่งเดี๋ยวนี้
เห็นอะไรบ้างไหมเชฟ
ทำไมพวกมันไม่โจมตีเรา ระวังไว้ด้วยนะชิป โดนกิ่งไม้ แลนอยู่ที่ปืนห้าสิบมิลลิเมตร
ใกล้เข้ามาแล้ว มาใกล้แล้ว ผมยังไม่เห็นหน้ามันแต่ผมรู้สึกถึงมัน ถ้าเรือมันแล่นไปสู่ปากแม่น้ำและสายน้ำพาเราไป ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น พวกเขาคงสั่งให้เราเดินหน้าไปต่ออยู่ดี ระวังธนูธนู
ยิงได้ เชฟเปิดทางยิง ยิงเลย แลนซ์ยิงเลย
ชิป ชิปไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยุดยิงก่อนหยุดยิงก่อนชิปขอให้พวกเขาหยุดยิงก่อน
ทุกคน เงียบก่อน
ชิปหยุดยิงก่อนไม่ใช่หน้าไม้ธรรมดาไม่ต้องกลัวหรอกหน้าไม้ธรรมดาแค่นั้นเอง
บอกให้เงียบ
ตอนแรกคุณทำเอาเราป่วนทีนี้จะบอกให้เราหยุดซะงั้นน่ะเพราะคุณเองก็ไม่รู้ใช่ไหม ว่าจะต้องไปนรกไหนกันแน่ฮะใช่ไหม ไอ้ลูกหมาไอ้ระยำ
แลนขับต่อไปขับต่อไปแลนขับต่อไป
ไอ้เวียดโกงเข้ามาสิโว้ยไอ้นรกเอ้ย หอกนี่